สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราจะมากินนี่มาม่าเผ็ดเกาหลี มันมันไม่ใช่เผ็ดเกาหลีมันเป็นมาม่าโอเคนะคะ
เพี้ยนนะเธอแค่ทำมันไม่ถูกไง
อืมกลิ่น
ไม่เธอแค่ไม่
ไม่เป็นตาอร่อยอ่ะ
ฉันจะทำเองจะได้
เดี๋ยวชิมก่อน
ดีเหรอ ดีไงทำแทนเราด้วย แล้วก็ไม่ต้องคลานกลับมานะถ้างานทุ่มหัวเธออะ ไปเถอะบัสไปดูรถพวกอวกาศกันเถอะ สีแดงจะลงกองไหน ถ้าเราอยากให้งานออกมาถูกต้องเราก็คงต้องทำเองสินะ ดูซิยังเหลืออะไร
มันก็เผ็ดอยู่นะแต่เผ็ดไม่มาก
ศาสตราจารย์บอกให้ทิ้งกองนี้ไว้อย่างนี้ แต่ก็นะ ถ้าเขาได้เห็นว่าฉันจัดของเก่งแค่ไหน เขาต้องให้ฉันคุมกฎบ้านนี้แน่ อีกอย่างเขาต้องลืมปิดไฟฉายในกล่องนี้แน่เลย
เดี๋ยวเอามาแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ เรากลับมาแล้วนะคะนี่ ดูนะ เอา กินน้ำโค้กเอ้ย
ช่วยด้วย ฉันตกลงมายังดาวเคราะห์ดิสโก้แดน
อืม โอ้ no
อย่าตกใจไปเขาจัดการสัตว์ประหลาดทุกวันอยู่แล้ว เอาล่ะสัตว์ประหลาดปาร์ตี้จะจบแล้วล่ะ
ห้องเรากิน โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะกินต่อ
แผนสองเสาน้ำแข็ง
วันนี้ใช้สอนช่อมันน้อยนะคะ เหมือนวันนั้นเลย
สไลเดอร์น้ำแข็ง แผนสามสายตาพิฆาต
อร่อย
ฉันจะเอาไงดีล่ะทีนี้
อ่า ฉันจะทำยังไงดีล่ะทีนี้
แล้วนี่มันอะไรกันเนี่ย สิ้นหวังจริง
โอ้ยมันทำ
ๆฉันหรือเปล่า นี่ฉันเองความหวัง
มาเดี๋ยวพี่เอาให้อีกเอาไหม
เอา นี่ฉันเองความหวังผู้ทวงคืนความดีและกอบกู้โลกนี่ฉันเองความหวังผู้
จะรีบกินนะคะ วันนี้นะคะ เราจะรีบกิน กิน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 ให้เร็วที่สุดนะคะ
คุณรู้ไหมเราจะกำจัดสัตว์ประหลาดพวกนี้ยังไง เออเออสนุกดีจัง
โอ๊ย
ไงเออใช่ ฉันรู้ว่าจะกำจัดวิญญาณชั่วร้ายยังไงก่อนที่พวกมันจะทำลายโลกนี้ไปตลอดกาล
เอา เอาเลยเอามา
เอาไหม
เอา
เอาไหม
แล้ว
เออพี่เอาเอามา
นี่แค่กระโดดดึงดึงขึ้นไปบนฟ้า
ก็
ติดลมนิดหน่อยแต่กำลังกลับบ้านแล้วจ้ะ
ความอร่อยมีอยู่นะ
กำลังกลับบ้านฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
ว้าวเอาล่ะพวกเรามามาเต้นกันในเมกาแบน
ว้าวทุกคนดูชอบเต้นกันจังในยุคเจ็ดสิบเนี่ย เออ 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 ช่วยด้วย
แหมใครนะคลานมาขอให้ช่วย
เด็กชั่วร้ายเหรอ
แล้วส่วนไหนของแผน สิบเก้าที่เหรอที่เธอทำหลุดไปล่ะ
รู้แล้วรู้แล้ว ฉันขอโทษ ฉันผิดเอง
เดี๋ยวนะพูดดีๆนะ
วันนี้
เองฉันน่าจะ
วันนี้ไม่ขอ วันนี้ขอกินไม่เรียบร้อยนะคะ
ฉัน
เพราะไม่ค่อยหิวอ่ะ
ฉันผิดเอง
ริงโทนใหม่
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ พวกเธอ พวกเราต้องต้อนสัตว์ประหลาดกลับไปในกล่อง แล้วยายคนนั้นก็เป็นคนเดียวที่รู้ว่าต้องทำไง
บลอสซัมพวกเราช่วยเธอได้นะแต่เธอต้องเชื่อใจพวกเรา
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ไงก็ได้
เราจะรีบกินนะคะ เดี๋ยวจะหมดเวลาก่อน เพราะมีหลายคนคอมเมนต์มาบอกว่า ทำไมกินช้าจังเลย
พูดได้
เฮ้อ
หนึ่งความหวังชอบสัตว์นะพอๆกับฉันเลย
อืม
สองเธอไม่รู้จักเท
เอาไหม เอา
สามเธอบอกสิ่งที่เราต้องทำเพื่อต้อนสัตว์ประหลาดกลับกล่อง
เพราะมีมาม่าอีกจานนึงนะคะ ที่เรายังไม่ได้กินเลย ลองรีบค่ะ
เห็นไหมบัฟเจ๋ง
ก็ได้งั้นเอาแผน
เธอบอกว่าเธอจะฟังพวกเราไง
ชอบเหรอ
แผน
ฟังพวกเราสิ
น้องชอบ น้องชอบกินรสนี้เหรอ
เอาล่ะบัฟเธอรู้ว่าต้องทำไง
ขอใช้อนุญาตใช้มือนะคะ
ใครอยากให้ปาร์ตี้มันสิไหม
อืมมีขามา
ที่จะแนะนำให้พบกับสุดเจ๋งหนึ่งเดียวคนนี้ เอ็ม ซี
ร้อนแล้วร้อนร้อน
เอาให้สุดนะ
ยังไง
นี่บับเบิ้ลพอฉันบอกเก็บเธอบอกทิ้งเก็บ ทิ้ง เก็บ
ทิ้งใช่ เอาล่ะทุกคนพอฉันบอกชั่วร้ายเธอบอกเด็กชั่วร้าย ชั่วร้าย ชั่วร้าย ชั่วร้ายพอฉันบอกปาร์ตี้เธอบอกสัตว์ประหลาดปาร์ตี้ปาร์ตี้ฉันบอกบ๊อบเธอบอกควิสบ๊อบควิสบ๊อบควิส
อย่ายืดเยื้อ
อ๋อใช่ พอฉันบอกเฮ้เธอบอกคาร์บี้เฮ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 ้ เฮ้เฮ้
เดี๋ยวก่อนนะ
อืมไม่ครบ
เดี๋ยวเกือบได้ ศาสตราจารย์ก็น่าจะถึงบ้านอยู่แล้ว
เราทำได้
สองกอง
อืม
สองกอง
รีบกินค่ะ
ฉันมาแล้ว
ศาสตราจารย์
เยี่ยมพวกเธอจัดการของพวกนี้ได้ดีมากๆเลยช่วยกันทำหรือเปล่าเนี่ย
ช่วยสิคะ
เก่งมากสาว
เอามา
ว้าวจักรยาน
ที่เราให้น้องนะคะรู้ไหมทำไม เรามีมาม่าอีกถ้วยหนึ่งค่ะ สองถ้วยเออ
แหละที่มีความหวังในโลกนี้นะ
ขอแม่ขออะไรมาใช้สองส้ม ขออนุญาตใช้มือ น้องไปไหน กินอื่นเหรอกินกินนี่
เป็นเนี่ย มันไม่ค่อยถนัด
ไม่ค่อยถนัด พี่ก็ไม่ถนัดเหมือนกันเลยกินมืออ่ะ
ทิวลี่ทวิน ฟิน กับเวเฟอร์กรอบเคลือบช็อกโกแลตเข้มข้นแฮปปี้ทวิน อร่อยฟินคูณสอง
อุ้ยแบแบ น้ำแข็งโป๊ะ
อรุณสวัสดิ์เกรซ
แพนด้านายเป็นไรไหม
เออไม่เออฉันเพิ่งจะลื่นบนน้ำแข็ง
น้ำรั่วจากตู้เย็นงั้นเหรอ
โอ้พระเจ้าน้องชาย
แย่แล้วเขาแข็งโป๊กเลย
ตู้เย็นต้องมีอะไรเสียแน่ๆเลย
มีเสียงหัวใจอยู่เอาละเขายังไม่ตายแต่เขาก็ทนอยู่ในนั้นได้อีกไม่นานเราต้องช่วยเขาออกมา
เกรซเกรซหยุดก่อนไม่ได้ผลหรอกนี่มันแข็งเกินไปพวกเราต้องหา
กินเร็วจังอ่ะ
แข็งละลาย
เอาอีกไหม
อืมอะไรร้อนๆเลย
ชอบเหรอ อ่ะ เอา
เอาละฉันหมดแผน
โอเคนะ
ฉันคิดออกแล้ว
ของใกล้หมดแล้วค่ะใกล้หมดแล้ว
ก็ดูดีนะแต่ฉันว่าคงไม่ได้ผลหรอก
หรือเราจะพาเขาไปที่ร้อนๆดี
จะรีบกินให้เร็วที่สุดนะคะ
ขอซีอิ๊วเพิ่มหน่อยได้ไหมครับ
เออฉันว่าเขาเริ่มจะละลายแล้วล่ะ
ใช่ก็แค่แช่น้ำต่ออีกสักหน่อย
เข้ามาดีๆยังไงเนี่ยอยู่ไหนมาที่เรามาจับตรงนี้แล้วเลื่อนมาทางซ้ายนิดนึง
มาทางขวาหน่อยเอาละเรียบร้อยคงได้ผลนะ
สาม สอง หนึ่ง จุดเชื้อเพลิง
ให้ตายมันไม่ได้ผลไม่รู้จะทำยังไงดี
นี่นะคะ อืม
เฮ้อฉันว่าฉันอยู่กับเขาแบบนี้ต่อไปก็ได้แล้วมั้ง ฉันคงคิดถึงอาหารและมุกตลกของนายและจะรักนายตลอดไป
นายเป็นคนดีมากเลย หวังว่าสักวันเราคงได้ไปเที่ยวด้วยกันอีก
อ่ะ
ฮะ ฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แพนด้าไม่เห็นเหรอ ความรักของพวกเรากำลังละลาย ว้าว
มีแข่งฝันแปลกๆต้องเข้าห้องน้ำ
วีแบแบ
ไม่จำเป็นต้องใช้ช้อนส้อมค่ะ
เสียงฝัน
อืม
โอ้ซ้าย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 รับเอ้โอ้
พวกนายเบาๆหน่อย
รอดเอ้าเอ้า
เฮ้ยฉันต้องหาอะไรที่ช่วยฉันหลับได้
สุดยอด อิ่มละ
อืม
ตีฉันไม่โดนหรอกนะ
เสียงฝัน ฟรีซะด้วย
โอ้อย่าตีแรงพวก
ลองดูหน่อยแล้วกัน
เอาไปคุณแม่กินดิ
ขอต้อนรับท่านผู้เหนื่อยล้า คืนนี้เราจะนำคุณไปพบกับการพักผ่อนที่ดีที่สุด
น้องไปแล้วค่ะ
มาเริ่มกันที่เสียงที่หนึ่ง ฝน
เฮ้ย หืม ไม่นะผ้าห่มฉัน เฮ้ย นี่หยุดหยุด ว้าวว้าว เปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเสียง ไรเนี่ย
เสียงที่สอง ทะเล
ฮ่า
นี่ไม่ได้มาทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะ กินให้ดูเฉยๆอะ หนูไม่รู้จะทำอะไรอะ
อะไรกันเนี่ยเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเสียง
เสียงที่สาม
ว้าว ฮ่า หึ โอ้ย อะไรเนี่ย อ้าว อะไรกันฮะ หยุดหยุดดิเฮ้ยหยุดหยุดหยุดไม่หยุดปิดไปเลย ฮะ เฮ้ยเฮ้ยจับได้แล้วโอ้
ขอโทษค่ะทุกคนได้ยินเสียงเลยไหม อ่ะคุณแม่กินยัง
แอปฟรีห่วยแตกลบเลย
ซ้าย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 เอ๊ ซ้ายซ้ายซ้ายมาขับซ้ายเอ๊
ฮ่า
อ๋อเจ็บ
เสียงนี้ใช่เลย
เอาล่ะนักกระดิ่งของเรา
รายการต่อไป ชาวเดอร์สนับสนุนโดยบิ๊กทีโฉมใหม่ สดชื่น เพิ่มรสชาติทุกมื้ออร่อย
ทุกคนได้ยินไหม เราเลยคนไหนไม่ได้ยินก็แล้วแต่นะ
สนับสนุนโดย
อืม
ผลิตภัณฑ์โกแก่ มันทุกเม็ด
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย